สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาผสมดิน ปลูกชะอมกันค่ะ นี่นะคะ กองที่อยู่ในนี้ก็คือผงถ่านนะคะ ที่เก็บมาจากเตาถ่านนะคะ ก็คือเรายังไม่ได้เก็บใส่กระสอบค่ะ เราจะมาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าว่างเมื่อไรก็จะเก็บใส่กระสอบค่ะ ส่วนในนี้ก็จะเป็นดินในกระถางเก่าๆนะคะ ที่เรา ใช้ปลูกต้นไม้เมื่อปีที่แล้วนะคะ เราก็จะนำมาผสมกับผงถ่านค่ะ เพื่อที่จะปลูกชะอมนะคะ ใส่ในกระถางแบบนี้นะคะ เป็นกระถางแปดนิ้วนะคะ แล้วก็กระถางห้านิ้วก็ใช้ได้ค่ะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา ทำการปลูกชะอมกันนะคะ เราก็จะเริ่มจากการที่เอาดินนะคะ เทใส่ใน ฝั่งนู้นนะคะทุกคน เพื่อที่จะผสมนะคะ เดี๋ยวขอเก็บผ้ามุ้งแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อสะดวก ในการผสมดินค่ะ นี่นะคะ เราจะเทดินเก่าใส่ไว้ฝั่งนี้ต่างหากนะคะ ในดินเก่านะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ปุ๋ยคอกค่ะที่เราเคยใส่ไว้นะคะ แล้วก็เปลือกไข่ที่เราใช้บำรุงพืชผักของเราค่ะ เราก็จะ ใช้ผสมกับผงถ่านค่ะทุกคน เอาเป็นแบบ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ หรือจะเอาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะคะ ทุกคนก็กะกะดูนะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ พอดีว่า จอบอยู่ที่นานะคะ ก็เลยต้องใช้พลั่วอันเล็กๆนะคะ ในการคุ้ยแบบนี้ค่ะ ใช้แค่นี้ก็พอนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกิ่งชะอมนะคะ มาตัดนะคะทุกคน นี่นะคะก็คือกิ่งชะอมที่เราตัดแล้วนะคะ นี่นะคะ เราจะตัดใบออกให้หมดค่ะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ เราก็จะนำส่วนข้างล่างนี้นะคะ จิ้มลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องตัดชะอมกิ่งนี้ก่อนนะคะ เวลาปักชำกิ่งชะอมก็ต้องให้มีตาเขาสักหน่อยหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็คือ คือตาของชะอมค่ะทุกคน นี่นะคะ ตาชะอมก็จะเป็นบุ๋มๆลงไปแล้วก็มีตาเขาลักษณะแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็พร้อมที่จะงอกกิ่งหรือก้านเขาออกมานะคะ ถ้างอกออกมาเราก็จะรู้ได้เลยว่าชะอมของเราติดแล้วนะคะ นี่นะคะ การชำชะอมก็จะทำในสูตรแบบฉบับของตัวเองนะคะ ปักสัก <coughs> ปักสักประมาณต้นละหนึ่งคืบกว่าๆก็พอค่ะ ประมาณนี้ก็พอนะคะ อย่างตรงนี้เป็นตานะคะ เราก็จะเลยมานิดนึงถึงตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็วางไว้ก่อน ส่วนกิ่งนี้นะคะ เราจะดูว่ามีตาตรงไหนนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือตาชะอมตรงนี้นะคะ เราก็ ก็จะตัดให้เลยมาสักหน่อยหนึ่งค่ะ ส่วนกิ่งนี้นะคะ ก็คือเขามีตาอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็ออกกิ่งมาตรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะตัดมาสูงประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะตรงนี้เขาก็จะมีตาอีกนะคะทุกคน ก็จะตัดเลยมาประมาณนี้นะคะใบเขาก็จะตัดออกค่ะทุกคน ตรงนี้ก็ตาเขานะคะ ก็ตัดตรงนี้เลยค่ะ ข้างบน ทีนี้เราก็จะมาตักดินใส่ในกระถางนะคะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นกระถาง ห้านิ้วค่ะ ก็ใส่ดินไปประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็นำชะอมนะคะ เอา เอายอดเขาชี้ขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ ทุกคนเราต้องวางให้ถูกนะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่งอก ถ้าเราปักลงอย่างนี้นะคะ ก็จะมีปัญหา ในเรื่องการงอกค่ะทุกคน เราทำแบบนี้ดีกว่าค่ะ ตาม เอากกเขาลงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จิ้มไปแบบนี้เลยนะคะ ในหนึ่งกระถางนะคะ เราจะชำสองกิ่งค่ะ เผื่อกิ่งนี้ไม่งอก กิ่งนี้ก็จะงอกได้นะคะ ก็เราก็มีทางเลือกไว้ค่ะ แล้วเราก็ใช้ดินนะคะในการ ถม แบบนี้ค่ะทุกคน ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นกระถางใหญ่นะคะ กระถาง แปดนิ้วนะคะ ก็จะทำให้เราปักชำชะอมได้หลายต้นค่ะ เราก็จะนำดินใส่แบบนี้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็นำกิ่งชะอมนะคะ มาปักไว้ นี่ค่ะ กิ่งที่หนึ่งนะคะ อันนี้กิ่งที่สองนะคะ ต่อไปก็กิ่งที่สาม แล้วก็กิ่งนี้ค่ะทุกคน แล้วเราก็เติมดินสักหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือกิ่งชะอมนะคะ ที่เราปักชำเสร็จในกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ถ้าเป็นกระถางเล็กนะคะ ก็จะใส่ไปเลยค่ะ ประมาณสี่กิ่งนะคะ อันนี้กิ่งใหญ่หน่อยนึงนะคะ ก็จะใส่แค่สองกิ่งค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปยกไปไว้ข้างนอกค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือชะอมที่เราปลูกติดแล้วนะคะ ก็จะมียอดออกมานะคะ ตอนแรกเขาก็จะไม่มีใบเลยค่ะ ก็จะเป็นกิ่งโล้นๆแบบนี้นะคะ ใบนี่งอกที่หลังนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็คือว่าเขาติดแล้วค่ะ จะสังเกตดูว่ามีรากออกด้วยนะคะนี่ รากขาวๆนะคะ เป็นรากชะอมนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเลี้ยงเขาไว้ในกระถางก่อนนะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ นี่ก็ออกยอดแล้วค่ะ ชำประมาณเกือบเกือบหนึ่งเดือนนะคะ กว่าจะออกยอดแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขาก็จะมีรากเดินแล้วค่ะทุกคนสำหรับหาอาหารนะคะ เราก็จะเลี้ยงเขาสักพักหนึ่ง อย่างอันนี้ก็งามมากค่ะ กิ่งเขายาวงามมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็คือชะอมที่สมบูรณ์นะคะทุกคน ก็สามารถเลี้ยงไว้ในกระถางก่อนได้นะคะ นี่นะคะ กิ่งนี้ก็งอกออกมาแล้วค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่โตนะคะ เพราะว่านานค่ะกว่าจะงอก งอกที่หลังเขาเลยนะคะ ผลที่สุดก็ออกยอดมาให้เราเห็นค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ จะเอามาไว้ใกล้ๆกันแถวๆนี้นะคะ ให้เขารับแสงแดดบ้างนะคะ อันนี้พอปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำตามปกตินะคะ ประมาณวันละครั้งหรือวันละสองครั้งก็ได้ค่ะ แต่ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ ก็บางทีก็ไม่ได้รดค่ะ ก็ฝนลงมาก็เว้นไปหลายวันค่ะ กว่าเราจะได้รดอีกนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการปลูกชะอมง่ายๆค่ะ ในแบบฉบับบ้านๆของเรานะคะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ